สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sport Bar Moment นะคะ กับการรวบรวมเอาโมเมนต์และวินาทีแห่งความทรงจำของวงการกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศมาฝากกันค่ะ วันนี้จะพาไปดูกันที่เรื่องของหนึ่งนักเตะที่เพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์ลงเล่นในศึกฟุตบอลยูโรเป็นสมัยที่ หก นะคะ นั่นก็คือคริสเตียโน่ โรนัลโด้ค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวลงรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสในการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมันไปค่ะคริสเตียโน่ โรนัลโด้ สตาร์วัย สามสิบเก้า ปี ผู้ซึ่งอยู่กับอาชีพการค้าแข้งมากว่า สอง ทศวรรษนะคะ พร้อมกับค้าแข้งให้ทีมชั้นนำอย่างมากมายค่ะ ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรอัลมาดริด และยูเวนตุส อีกทั้งยังคว้าแชมป์ระดับสโมสรมานับไม่ถ้วนนะคะ พร้อมกับรางวัลส่วนตัวอย่างบัลลงดอร์ถึง ห้า สมัย จนกลายเป็นไอคอนของวงการฟุตบอล ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เขาคือผู้เล่นดาวรุ่งที่ถูกจับตามองอย่างมากแม้แต่ตอนนี้ค่ะ เขาเองก็ยังคงเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ที่ทุกคนยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลก วันนี้ Sportbar News ขอพาคุณผู้ชมย้อนไปดูผลงานของคริสเตียโน่ โรนัลโดในการแข่งขันยูโรทั้ง หก สมัยกันนะคะ เพื่อเป็นการสดุดีความยอดเยี่ยมของ cr7 ค่ะ จุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของโรนัลโดคงหนีไม่พ้นในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสาม นะคะ เมื่อแมนยูประกาศคว้าตัวโรนัลโดในวัย สิบแปด ปี จากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัว สิบสองจุดสองสี่ ล้านปอนด์ ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ค่าตัวแพงที่สุดในตอนนั้นค่ะ ก่อนได้รับโอกาสให้สวมเสื้อหมายเลข เจ็ด ซึ่งเป็นเบอร์ของเหล่าตำนานนะคะ อย่างจอร์จเบส เอริกคันโตนา และเดวิดเบคแฮมจากผลงานดีในซีซั่นแรกกับปีศาจแดงค่ะ ทำให้โรนัลโดได้ติดธงรับใช้ทีมชาติโปรตุเกส และเข้าร่วมการแข่งขันยูโร สองพันสี่ นะคะ ซึ่งนี่ถือเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์แรกในชีวิตการค้าแข้งของเขา และถึงแม้จะเป็นศึกยูโรครั้งแรก แต่ว่าเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดค่ะโดยในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มเป็นการเจอกันระหว่างโปรตุเกสเจ้าภาพกับกรีซในวันที่ สิบสอง มิถุนายนปี สองพันสี่ นะคะ เขายิงประตูในนาทีที่ เก้าสิบ บวกสาม ซึ่งเมื่อจบเกมค่ะ ทัพฝอยทองก็แพ้กรีซไป หนึ่ง ประตูต่อสอง แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ พวกเขาก็ฝ่าฟันเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่ก็ต้องเจ็บปวดกันทั้งประเทศแล้วค่ะ เมื่อทำได้เพียงแค่รองแชมป์จากการพ่ายกรีซอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งและเมื่อจบเกม โรนัลโดถึงกับหลั่งน้ำตาร้องไห้เลยนะคะ โดยยูโรปี สองพันสี่ โรนัลโดลงสนามไป หก นัด ยิง สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างตำนานค่ะ มาถึงปี สองพันแปด นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปีที่โรนัลโดเฉิดฉายอย่างมากเลยค่ะ เขาช่วยให้ปีศาจแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ พร้อมทั้งยังครองดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีก ยิงไป สามสิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่นไป สามสิบสี่ นัด นอกจากนี้ยังช่วยทัพปีศาจแดงคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของรางวัลส่วนตัวนะคะ เขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ค่ะที่สำคัญในปี สองพันแปด ได้รางวัลบัลลงดอร์สมัยแรก ทำให้แฟนๆคาดหวังนะคะ ว่าโรนัลโดที่ได้รับการเชิดชูให้เป็นแข้งที่เก่งที่สุดในโลกจะพาทัพฝอยทองไปถึงแชมป์ยูโร สองพันแปด ได้ค่ะ โดยเขาลงสนามเป็นตัวจริง สอง แมตช์แรกในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ ที่พบกับตุรกีและเช็ก ยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์แต่ว่าไปได้ไกลสุดแค่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเท่านั้นล่ะค่ะ เมื่อต้องแพ้ให้กับเยอรมันไป สอง ประตูต่อ สาม จนแฟนบอลทั่วโลกต่างตั้งคำถามนะคะว่าโรนัลโดเก่งจริงหรือไม่ หรือจะเก่งแค่กับสโมสรเท่านั้น มาถึงปี สองพันสิบสอง นะคะ โรนัลโดเป็นสมาชิกของทีมเรอัลมาดริดค่ะ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ และสามารถที่จะคว้ารางวัลส่วนตัวได้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ จึงทำให้เขาได้รับบทบาทและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในฐานะกัปตันทีมชาติโปรตุเกสนะคะ และยังคงถูกยกให้เป็นนักเตะที่ดีที่สุดของแดนฝอยทอง แต่ก็ไม่วายต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้งค่ะ ด้วยการแพ้การดวลจุดโทษสเปนในรอบรองชนะเลิศไป สอง ประตูต่อ สี่ โดยโรนัลโดลงสนามไปทั้งสิ้น ห้า นัด ยิง สาม ประตู และยังครองดาวซัลโวร่วมได้อีกด้วยค่ะ ขณะที่ในยูโร สองพันสิบหก ถือเป็นปีที่สิ้นสุดการรอคอยนะคะ โรนัลโดในฐานะกัปตันทีมสามารถพาทีมบ้านเกิดคว้าแชมป์ยูโรได้สำเร็จ นี่เป็นการคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ครั้งแรกของโปรตุเกสค่ะ ถือว่าโรนัลโดทำตามความฝันของตนเองและแฟนๆให้เป็นจริงนะคะ สมกับที่ถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกแบบสมบูรณ์แบบค่ะ โดยผลงานในรอบแบ่งกลุ่มยูโร สองพันสิบหก ทัพฝอยทองไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยนะคะ ทำได้เพียงเสมอ สาม เกมและมี สาม แต้ม เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับ สาม ที่ดีที่สุด ซึ่งต้องยกให้ สอง ประตูของโรนัลโดในเกมเสมอกับฮังการี สาม ประตูต่อ สาม เป็นประตูที่สำคัญค่ะ และหลังจากรอบแบ่งกลุ่มโปรตุเกสก็เดินหน้าคว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่องนะคะ จนสามารถทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แม้ต้องเจอกับศึกใหญ่ในการดวลกับเจ้าภาพฝรั่งเศส และสู้กันได้อย่างสูสี แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมก็คือโรนัลโดมีปัญหาบาดเจ็บ จนต้องถูกเปลี่ยนตัวตั้งแต่กลางครึ่งแรกค่ะ ซึ่งตัวเขาเองไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ จัดการสวมบทโค้ชสั่งการอยู่ข้างสนามตลอดเวลา จนกระทั่งในช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่ หนึ่งร้อยเก้า เอแดตัวสำรองยิงประตูชัยนำฝอยทองคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของโปรตุเกส และในปีเดียวกันนี้ค่ะ โรนัลโดยังคว้ารางวัลบัลลงดอร์ สองพันสิบหก เป็นสมัยที่สี่ให้ตัวเองได้อีกด้วย สำหรับยูโรในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งต้องเลื่อนการแข่งขันไปแข่งขันกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โปรตุเกสจับสลากอยู่ในกลุ่ม Group of Death ค่ะ โดยอยู่ร่วมกันกับเยอรมัน ฝรั่งเศส และฮังการีค่ะ โดยผลงานของทีมโปรตุเกสในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เป็นอันดับที่สามของกลุ่ม มีเพียงแค่ สี่ คะแนน ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีม แล้วก็หยุดอยู่เพียงแค่รอบนี้เท่านั้นค่ะ เมื่อโดนเบลเยียมเขี่ยตกรอบด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง โดยทัวร์นาเมนต์นี้โรนัลโดลงสนามไป สี่ เกม ยิง ห้า ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ สามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวร่วมได้อีกด้วยนะคะ แต่ก็ไม่วายที่จะเจอคำพูดที่ว่าโรนัลโดควรปลดระวางจากทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ และอยู่โลดแล่นในวงการลูกหนังแค่ในนามสโมสรก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ มาถึงยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งล่าสุด สิ่งที่เห็นได้ชัดในปีนี้เลยคือโรนัลโดไม่ใช่จุดศูนย์กลางของทีมชาติโปรตุเกสอีกแล้วนะคะ ซึ่งด้วยสภาพร่างกายที่ถึงแม้จะแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะยืนระยะได้ทุกเกม ทำให้ตัวเขาเองต้องยอมรับสภาพการเป็นตัวสำรองค่ะ โดยผลงานในยูโร สองพันยี่สิบสี่ โรนัลโดลงสนามไป ห้า นัดนะคะ และไม่สามารถยิงประตูได้แต่ในส่วนเรื่องของสถิติยังคงเป็นที่น่าสนใจค่ะ เพราะการลงสนามแมตช์พบกับสาธารณรัฐเช็กในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอฟ เมื่อวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายน เขากลายเป็นนักเตะคนแรกที่โชว์ฝีเท้าในศึกยูโรถึง หก ครั้ง พร้อมกับครองสถิติสูงสุด ทั้งจำนวนเกมที่ลงเล่น ยี่สิบหก นัด และจำนวนประตูที่ทำได้ สิบสี่ ลูกในทัวร์นาเมนต์ทวีปยุโรปอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้หลังเกมรอบแบ่งกลุ่มที่โปรตุเกสถล่มตุรกี สาม ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขากลายเป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ ร่วมกับคาเรลโพบอสกี้ อดีตนักเตะจากเช็กที่จำนวน แปด ครั้งค่ะ จากผลงานในยูโรทั้ง หก สมัยแสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของโลกค่ะ หลังจากนี้ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้เห็น cr7 วาดลวดลายในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก หรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ